สำหรับหลายคนที่มองหาพวกตัวรับสัญญาณบลูทูธ Audio มาใช้กับเครื่องเสียงเก่าหรือว่ารถยนต์ที่ไม่มีตัวรับบลูทูธนะครับ เกือบปีแล้วล่ะ เป็นบลูทูธ ห้าจุดหนึ่ง แต่ตัวนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะ มันไม่มีแบตก็เลยไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับ แต่เดี๋ยวเราจะมาแกะดูข้างในกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ สวัสดีครับ มาเจอกันที่โต๊ะรีวิวของเราอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาแกะดูตัวรับสัญญาณบลูทูธนะครับ ตัวรับสัญญาณบลูทูธ Audio ของ Ugreen มี สาม รุ่นนะ วันนี้ผมจะพาแกะดูข้างในมันว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้เก่าที่สุดที่ผม เคยใช้มานะ น่าจะประมาณเกือบ สี่ห้า ปีแล้วล่ะ จำชื่อรุ่นไม่ได้แล้วนะครับ เนี่ยผมแกะมาเรียบร้อยแล้วนะ หน้าตามันจะประมาณนี้ น่าจะเลิกผลิตเลิกขายไปแล้วรุ่นนี้ น่าจะเป็นบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ เนาะ ตัวนี้ก็ซื้อมาน่าจะ เกือบปีแล้วล่ะเป็นบลูทูธ ห้าจุดหนึ่ง แต่ตัวนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะ มันไม่มีแบตก็เลยไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับ แต่เดี๋ยวเราจะมาแกะดูข้างในกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ตัวล่าสุดที่ผมซื้อมาก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็น Ugreen Bluetooth ตัวน่าจะเป็นบลูทูธ หกจุดศูนย์ เลยนะตัวนี้ เป็น codec ที่เป็น แอล ดี เอ ซี นะครับ เป็น High Res Audio ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับว่า สเปคแล้วก็พวกชิปต่างๆมันเป็นยังไงนะครับ ทั้งสามตัวนี้ผม หูผมสังเกตความแตกต่างไม่ค่อยออกนะว่ามันเสียงมันดีหรือไม่ดีต่างกันยังไง แต่ว่า สิ่งที่มันแตกต่างกันก็คือเรื่องอ ความสะดวกในการใช้งานนะ ตัวเล็กที่ผมใช้อยู่เนี่ย ผมใช้มาน่าจะเกือบ ห้าหก ปีแล้ว สะดวกนะครับ เพราะตัวเล็กมากเนี่ยแพคเกจจิ้งแบบนี้ แล้วก็มีตัวปิดแบบนี้ วิธีเราแงะผมก็จะงัดตัวนี้ออกเลย นะครับ ก็จะเป็นฝาประกบกันแบบนี้ เผื่อใครอยากแงะ เปลี่ยนแบตนะครับ ใช้พวก เหล็กงอๆประมาณนี้งัดได้นะครับ ฝามันจะประกบกันอยู่แบบนี้นะครับ วิธีงัด นะครับ เดือยล็อกแบบนี้ เราสอด สอดตัวนี้เข้าไปแล้วก็งัดขึ้น มันก็จะออกมาแบบนี้นะครับ พวกวงจรมันก็จะอยู่ภายในประมาณนี้ ตัวนี้มีไมค์ในตัวนะครับ แล้วก็ สังเกตว่า รูชาร์จมันจะเป็น Type ยู เอส บี นะครับ เป็นมินิ ยู เอส บี นะครับ ภายในวงจรมันจะมีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆ เป็นแบต เอ่อ ลิเธียมโพลิเมอร์ขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิแอมป์นะครับ นี่ครับ ขนาดแบตมันเล็กมาก มีแจ็คเสียบหูฟัง สามจุดห้า นะครับ ประมาณนี้ จุดนี้ก็จะเป็น ไฟสถานะ มี ไมโครสวิตช์อยู่สามตัวนะครับ เปิด กดปุ่มกลางค้างเพื่อเปิดนะครับ ตัวนี้ก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้ตัวนี้นะ เพราะว่าได้ตัวใหม่มาเสียงมันดีกว่านะ คือมันมันตัวนี้มันเป็น ตัวรับสัญญาณรุ่นเก่านะครับ มันจะมีความหน่วงของสัญญาณเวลาเราเปิดเพลงเปิดอะไร มันจะช้านิดนึงนะครับ จุดเด่นของตัวนี้ก็จะเป็นแบบเออมันมันเล็กนะครับ มันเล็กแล้วก็พกพาสะดวก แบตนี้ผมใช้เกินแปดชั่วโมงนะ เท่าที่ลองเล่นดูนี่ไม่หมดนะครับ ต่อกับเครื่องเสียง วิธีต่อเราก็จะใช้ตัว แจ็ค สามจุดห้า แบบนี้เสียบกับเครื่องเสียงทั่วไปได้เลยนะครับ ใช้กับเครื่องเสียงรุ่นเก่าที่มันไม่มี บลูทูธนะครับ พวกมิกพวกอะไรเนี่ย เสียบสาย สามจุดห้า ประมาณนี้นะครับ หรือว่าลำโพงรุ่นเก่าที่ไม่มีบลูทูธเราก็ใช้แจ็ค สามจุดห้า ตัวนี้เสียบ ก็สามารถแปลงลำโพงเก่าเราเป็น ลำโพงที่รับบลูทูธได้นะครับ มันก็สามารถ control เพลงจากนี้ได้นะ ถ้ามีสามปุ่มกด กดไปหน้าไปหลังเพิ่มเสียงอะไรประมาณนี้จากเครื่องตรงนี้ได้นะครับ วงจรภายในนะครับ เดี๋ยวเรามาดูชิปมัน คิว ซี ซี สามศูนย์ศูนย์สาม นะครับ ของ Qualcomm เลยนะตัวนี้ ต้องดูสเปคมันอีกทีว่าตัว คิว ซี ซี สามศูนย์ศูนย์สาม เนี่ยมันสเปคเท่าไหร่นะครับ จุดนี้ก็จะเป็นไมโครโฟนนะครับ ไมค์เล็กๆเนี่ย วงจรก็สวยดีนะครับ นี่มีชิป พวกจัดการเรื่องไฟตัวนี้ แต่ชิปบลูทูธคือตัวนี้นะครับ คิว ซี ซี สามศูนย์ศูนย์สาม Qualcomm ครับ ตัวเสาสัญญาณมันก็จะเป็น ลายวงจรประมาณนี้ครับ ทำลายวงจรเป็น ยึกยือแบบนี้ไว้ ตัวนี้คือเสาอากาศบลูทูธนะครับ ลองกดเปิดเครื่อง ไฟจะเป็นไฟ แอล อี ดี สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ ประมาณนี้ครับ แบตเท่าที่ใช้มาเนี่ยเกิน เกินห้าปียังดีอยู่เลยนะ ยังไม่บวมนี่แบตเดิมๆเขาเลยนะครับ ของ Ugreen นี่หลาย product แล้วผมซื้อมาไม่ผิดหวังนะ แบตยังดีอยู่เลย นี่ยังไม่เสื่อมนะ ยังใช้ได้ปกติเลยนะครับ ข้อดีคือมันใช้กับ พวกแจ็ค สามจุดห้า ได้นะครับตัวนี้ แล้วก็แบตก็ค่อนข้างทน ใช้ แปด ชั่วโมงใช้ได้ครับ น่าจะเป็นเพราะชิปมันนี่แหละนะครับ วงจรเล็กกระทัดรัดครับ หัวชาร์จอยู่ฝั่งนี้เราก็ใส่เข้าไป นะครับมันจะอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ใช้ฝาตัวนี้ปิดล็อก การเปิดก็ก็ไม่ยากนะครับตัวนี้เป็นเป็นเดือยล็อกง่ายๆเอง นะครับล็อกแบบนี้ เรียบร้อยแล้ว นะครับ เวลาใช้งานมันก็จะมีไฟสถานะประมาณนี้นะถ้า connect ติดมันก็จะขึ้นสีฟ้ากระพริบห่างๆนะครับ กดตรงกลางค้างเพื่อปิด ขึ้นไฟแดงแล้วก็ปล่อย ตัวนี้ยังใช้ดีอยู่นะครับยังใช้ได้อยู่ ตัวที่สองผมจะพามาดูตัวนี้ซื้อเพราะว่าสเปคมาเลยนะแต่ว่าเอามาใช้จริงมันค่อนข้างยุ่งยากผมว่าเพราะว่ามันไม่มีแบตนะครับตัวนี้ Ugreen โมเดล ตัวนี้เป็น Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง นะครับโมเดล ซี เอ็ม หนึ่งศูนย์หก นะครับ ตัวนี้ที่ผมไม่ค่อยใช้เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไม่ค่อยสะดวกมันไม่มีแบตในตัวครับตัวนี้ มันต้องมาต่อกับพวกอะแดปเตอร์ แล้วก็เสียบสาย Type C ไว้แล้วก็ค่อยมาต่อ พวกแจ็ค สามจุดห้า หรือว่า เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้เป็นชิป Qualcomm เหมือนกันนะครับเดี๋ยวดูเบอร์มันนะครับ คิว ซี ซี สามศูนย์สามหนึ่ง นะครับตัวนี้ ถามว่าเสียงมันดีไหมก็ดีนะครับแต่ว่ามันใช้งานไม่ค่อยสะดวก มันต้องต่อไฟเลี้ยงนะครับ ผมพยายามจะมาต่อแบตให้มันละไม่ work นี่คือรอยบัดกรีที่ผมพยายามอยากแกะนะ ตอนแรกซื้อมาก็ว่าจะแปลงให้มันใส่ แบตนะครับพอซื้อแบตมาเออจะแปลงใส่แต่ว่าลองแล้วไม่ไม่ work นะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้เลยตัวนี้ ตัวนี้เสียงดีอยู่แต่ว่าเวลาใช้งานไม่ค่อยสะดวกนะครับดูวงจรภายในมันครับ ก็จะมีชิปเอ่อ อะไรไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย ตัวนี้เป็นชิปของ Ugreen ยู จี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ตัวนี้น่าจะเป็น ชิปที่จัดการเรื่องไฟนะครับ วงจรก็สวยนะครับมีพอร์ตเป็น Type C แล้วก็มี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ สำหรับเครื่องเสียงรุ่นเก่าแล้วก็มีพอร์ต สามจุดห้า มีพอร์ต สามจุดห้า มิลตัวนี้นะครับ สามารถใช้งานได้แต่ว่าข้อเสียมันก็คือมันมันไม่มีแบตนี่แหละมันไม่ค่อยสะดวก พอเราต่อเข้ากับพวกอะแดปเตอร์บางตัวที่มันไม่ค่อยมาตรฐานเท่าไหร่มันมันมีเสียง hum นะ เวลาใช้จริงแล้วก็ ตัว กล่องมันแล้วก็เดือยล็อกออกแบบมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะถ้าเราแกะดูนี่คือ พังทันทีคือเขาออกแบบไม่ให้เราแกะนั่นแหละ แต่ว่าเราซนไงเราก็เลยแกะนะครับ สรุปก็ เดือยหักหมดแล้วนะตัวนี้ <laughs> มันจะประกอบอยู่ประมาณนี้ครับมีสวิตช์อยู่ฝั่งตรงข้ามตัวเดียวนะครับตัวนี้ คือล็อกประกอบมัน มันจะเป็นการใช้เดือยล็อกไม่ไม่ได้ใช้ตัวน็อตนะครับตัวนี้ ใช้เดือยล็อกแบบนี้แต่พอเรางัดไปงัดมาเดือยล็อกแตกหมดแล้วนี่ครับ มีปุ่ม ควบคุมอยู่ปุ่มเดียวนะครับ หน้าตาประมาณนี้ ใส่ผิดด้านแล้วเปล่าวะเนี่ย <laughs> นะครับ วิธีแกะมันก็แกะด้านข้างนี่แหละออกแต่ว่าเขาน่าจะออกแบบให้เราแกะเนาะผมก็ดื้อแกะไงดูดิเยินหมดแล้ว ตัวนี้ น่าจะไม่ไม่ค่อยให้เราได้แกะมันเท่าไหร่นะครับ ตอนแรกว่าจะเอามาโมใส่พวก แบตเตอรี่ไม่ work ครับ <laughs> มันไม่มีวงจรเอ่อ control charge นะครับ เสียงใช้ได้แต่ว่าการใช้งานไม่ค่อยสะดวกนะตัวนี้ผมเลยไม่ค่อยใช้เลยนะ มาก็วางทิ้งไว้ราคาแพงด้วยนะตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวหนึ่งตัวล่าสุดของเราครับตัวล่าสุดที่เรา จัดมาก็จะเป็นตัวนี้ครับ Ugreen โมเดลอะไรไม่รู้ตัวนี้ บี ที ห้าศูนย์ห้าครับสเปคมันจะเป็น ดูคร่าวๆที่เราพอจะรู้ดีกว่านะ Bluetooth Profile ก็ เอ ทู ดี พี เอ วี อาร์ ซี พี นะครับแล้วก็ Codec หรือว่าการถอดรหัสก็เป็น เอส บี ซี เอ ซี ซี แล้วก็ แอล ดี เอ ซี นะครับตัวนี้ ความถี่ที่ตอบสนอง ยี่สิบ เฮิรตซ์ถึง สี่สิบ กิโลเฮิรตซ์ Audio Port สามจุดห้า แล้วก็ สอง อาร์ ซี เอ นี่ครับ อาร์ ซี เอ ก็จะเป็นตัว พอร์ต ขาวแดงนี่แหละนะครับ มีแบตในตัว สาม ร้อย มิลลิแอมป์นะครับนี่ครับแบต มีแบตลิเธียมโพลิเมอร์ในตัว สามร้อย มิลลิแอมป์ ดู ชิปมันดีกว่า งานประกอบตัวนี้ก็จะมีน็อต เพิ่มเข้ามานะครับสามตัว อยู่ภายในครับ ล็อกบอร์ดไว้ นี่ครับมีน็อตสามตัว น่าจะเป็นชิปตัวนี้แหละ ข้างข้างล่างไม่น่ามีชิปนะ ไม่ใช่ Qualcomm นะครับตัวนี้ แกะยากเหมือนกันนะเนี่ย งัดค่อนข้างยากนะครับเหมือนติดกาวหรือติดอะไรไว้ข้างหลัง ไม่มีกาวนะ ข้างหลังก็จะเป็นปุ่ม control อยู่ตัวหนึ่ง ข้างหลังมีแบบนี้ครับ ไม่มีชิปอะไรแล้วนะ มีแค่ปุ่มควบคุมครับ ตัวชิปบลูทูธน่าจะเป็นตัวนี้แหละ ของ เจ ซี รุ่นอะไรวะเนี่ย เจ แอล เจ็ดศูนย์หนึ่งแปด ใช่ตัวนี้ไหม เจ แอล เจ็ดศูนย์หนึ่งแปด เอฟ แปด นี่คือชิปบลูทูธ ไม่ใช่ Qualcomm ทั้งเหมือนทั้งสองตัวที่ผ่านมานะครับ เพราะว่า ตัวเข้ารหัสสังเกตว่าตัวนี้จะเป็น แอล ดี เอ ซี นะครับ พวกนี้จะเป็น เอ พี ที เอ็กซ์ นี่สองตัวนี้ แต่ตัวนี้เป็นการถอดรหัสอีกแบบหนึ่งนะครับ แบตขนาด สามร้อย มิลลิแอมป์ครับ แล้วก็มี ตัวชิปน่าจะควบคุมการชาร์จแบตอยู่ตรงนี้ มีพอร์ต อาร์ ซี เอ หรือว่าพอร์ต เอ ยู เอ็กซ์ นะครับตัวนี้ สามจุดห้า มม ตัวนี้ สะดวกสำหรับเครื่องเสียงเก่าเนาะแล้วก็ พอร์ตชาร์จก็จะเป็น Type C นะครับ อีกฝั่งหนึ่งของแผ่นปริ้นก็จะเป็นแบบนี้ สกรีนคำว่า บี ที ห้าศูนย์ห้า นะครับ เจ แอล เจ็ดศูนย์หนึ่งแปด เอฟ น่าจะเป็น ชื่อชิปบลูทูธนะครับ เจ แอล เจ็ดศูนย์หนึ่งแปด นี่ครับ วงจรก็สวยดีครับ ตัวนี้เขาเคลมว่าใช้งานได้ สิบห้า ชั่วโมงนะ แต่ผมก็ยังไม่เคยใช้ ถึง สิบห้า ชั่วโมงสักทีนะครับ <laughs> ส่วนใหญ่เอาไว้ใช้ในรถตัวนี้ ตัวเดิมมันคือตัวนี้แหละ ตัวนี้ ใช้ในรถเหมือนกัน ก็สะดวกดีครับ ตัวนี้ก็ยิ่ง แบตใหญ่ขึ้นมานะ ตัวเดิมตัวเล็กนี่มัน หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิแอมป์ตัวนี้ สามร้อย มิลลิแอมป์นะครับ เวลามันก็น่าจะเพิ่มขึ้นมาแหละ เพราะว่า ชิปบลูทูธมันไม่ค่อยกินไฟกินแบตเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ โอเคครับ วันนี้ก็มาแกะดูข้างในมันนะครับ ข้างในเครื่อง รับบลูทูธทั้งสามตัวที่เรามีอยู่ตอนนี้นะครับ ใคร สนใจรุ่นไหนก็ลองไปหาดูตามแอปนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะแปะลิงก์ถ้าเผื่อมีเพื่อนสนใจ ก็กดเข้าไปดูตามลิงก์ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เสียงดีอยู่ ผมใช้กับตัว ใช้กับ ผมใช้ในรถนะครับ ตัวนี้เสียง รู้สึกว่าจะดีกว่าตัวตัวนี้นะครับ พวกเสียงปลายแหลมมาชัดเจนกว่าเยอะเลย ตัวนี้ก็ก็เสียงก็ดีครับ โคเด็กมันเป็น เอ พี ที เอ็กซ์ ตัวนี้ เสียงดีแต่ว่าข้อเสียมันคือ มันต้องต่อไฟเพิ่มนี่แหละ ที่ผมไม่ค่อยสะดวกนะครับ ใช้งานมันก็ต้องมาใช้กับพวก เนี่ยอะแดปเตอร์ power bank อะไรต่างๆ พอไปใช้งานแล้วมัน ถ้า power bank หรือว่าอะแดปเตอร์ จ่ายไฟไม่ดีมันฮัมนะครับ ฮัมก็เสียงงืดๆนี่แหละ ก็เลยไม่ค่อยชอบใช้เท่าไหร่ ชอบแบบที่มีแบตในตัวแบบนี้มากกว่านะครับ มันสะดวกกว่า โอเคครับสำหรับหลายคนที่มองหาพวก ตัวรับสัญญาณบลูทูธ Audio มาใช้กับเครื่องเสียงเก่าหรือว่ารถยนต์ที่ไม่มีตัวรับบลูทูธนะครับ หรือว่าถ้าใครมีบลูทูธอยู่แต่ว่า ตัวรับบลูทูธไม่ดีหรือว่าเสียงมัน ดีเลย์หรือว่าเสียงมันไม่ค่อย ปลายแหลมไม่ค่อยชัดอะไรเงี้ยลองหาพวกที่มัน มาตรฐานใหม่ๆมาลองเปลี่ยนดูนะครับ อาจจะแบบ เออเครื่องเสียงเก่าแล้วก็เออเสียงดีขนาดนี้นี่หว่า เพราะว่าตัวรับสัญญาณมันก็มีผลนะครับ ตัวนี้มันก็จะแปลงจากดิจิตอลมาอนาล็อก ให้เครื่องเสียงเก่าเราสามารถ รับสัญญาณบลูทูธได้นะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ เผื่อมีของเล่นหรือว่าอะไรที่ดีๆ เดี๋ยวมาแกะ มาแงะ ให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ